สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเอสิพามากินตำบักหุ่ง มื้อนี้ไปซื้อนี่ค่ะ สามสิบบาท ได้บักหลาย นี่ลักกินไปแหน่หน่อยหนึ่งแล้ว ลืมอัดวิดีโอ มา แต่ว่าก็พอกินอยู่เดะค่ะพี่น้อง สามสิบบาท ไคแหน่อยู่เดะ น่ะ ข้าวปุ้นยั่วยั่วจ้า อื้อหือ แซ่บอีหลี ปลูกผักบุ้งใส่ มีไผอยากกินนำบ่น้อ อย่าเบิ่งคลิปนี้กลางดึกเด้อค่ะพี่น้อง คันเบิ่งคลิปนี้กลางดึกนี่รับรองว่าหิวแท้ โอ๊ย แข้วก็บ่มีประโยชน์ กินข้าวหยังก็บ่แซ่บ <coughs> หูสิเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไปหาดัดแข้วให้มันยุ่งมันยาก กินหยังก็บ่แซ่บ <laughs> ส้มตำยายบินบ้านนาใหญ่ ลูกชิ้นก็มีเด้อค่ะ อืม ไม้ละห้าบาท มึงมึงมึงง่ายครับ เสียวใส่มาจ่อยค่ะ <laughs> ปุ่มใส่ปุ่มใส่ ไม่เคยเหลือน้ำค่ะ พี่น้อง นี่ ฉีกปูค่ะ ฉีกปู มักหลายค่ะ มันจะบอกว่ามักหลาย อืม อืม แซ่บแรงพี่น้อง ต้องฟ้าวกินค่ะ ตอนนี้ลูกชายกำลังหลับ น้องปกป้องหลับอยู่ <laughs> อืม เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องตำบักหุ่งเด้อค่ะ มึงมึงมึง มื้อนี้ก็วันเสาร์ พักผ่อนจากการเรียนออนไลน์พี่น้อง เติมให้งานก็ไปเฮ็ดเวียกบาด <coughs> ไปเตรียมการสอนให้เด็กน้อย ไปงอกไปงาน โอ้ย ยุ่งยากคัก อืม แซ่บแซ่บ ลูกชิ้นนำ คันผู้ใดอยู่แถวนี้ ก็ไปซื้อช่วยเลาแหน่เด้อค่ะ แม่ใหญ่บินบ้านน้อยใหญ่ ร้านอยู่ข้างวัด เลาขายถูกแหม บ่อยากโฆษณาช่วยเลาซื่อซื่อดอก บ่ได้ขายสปอนเซอร์ดอก อืม มันสุดยอดอีหลี จักเลาได้กำไรบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อือ ไม้ละห้าบาท กินเบิดบ่น้อพี่น้อง ซะมาหลายแท้ อือ อือ <laughs> ไปว่างว่างเดี๋ยวสิไปก่นปูมั้ง มันมีหม้องให้ก่นบ่ล่ะปูก็ดาย อืม อืม แซ่บแรง กินไว้หลายหลายค่ะช่วงนี้ ใช้งานหลาย วันนี้ใช้งานหลายแรงพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวลูกสิตื่นสิฟ้าวกินก่อนเนาะค่ะ แล้วก็พ้อกันหน้าคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ